อันเสาหิน8 ศอกตอกเป็นหลัก ไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหว คนเราเจอกันทุกวันไป แล้วหรือจะไม่เผลอรักเข้าสักวัน สวัสดีครับ พบกับผมนะครับหลอดบางพูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอแคมเปญสำหรับเดือนมีนาคมนี้ครับสำหรับรถรุ่น Highlander 2 ประตูนะฮะเกรด L และ LDA นะฮะราคา 730,000 บาท โปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับ ดาวเริ่มต้น 19,900 บาท จบครบในงบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามหรือต้องการทราบรายละเอียดเกี่ยวกับโปรโมชั่นนี้นะครับ โทรสอบถามกับผมได้ที่นะครับ 0894447256 0894447256 นะครับเป็นทั้งในส่วนของเบอร์โทรศัพท์และก็ ID Line นะครับ ในส่วนนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่มีความสนใจจริงๆ โปรโมชั่นนี้จะอยู่ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจรีบตัดสินใจนะครับ 19,900 บาท จบในงบนี้ วันนี้นะครับ ผมนำเสนอแคมเปญในส่วนของเดือนมีนาคมปี 2563 นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับเดือนเมษายนถ้าเกิดมีโปรโมชั่นตัวใหม่ เราจะมานำเสนอให้กับลูกค้าทราบอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ขอบคุณนะครับ